สบายดี สบายดี สวัสดีเด้อจ้าพ่อแม่พี่น้อง FC เบิดทุกคนทุกท่านเนาะ นี่ก็มาพ้อกับแพรวา และกะหลานคนงาม ชื่อว่าหยังเนาะ
ดาวัน
จ้า น้องดาวันนั่นเองนะจ้าเนาะทุกคน มื้อนี้ก็มาพ้อกันอีกแล้วเนาะ ช่วงนี้รู้สึกว่าจะออกคลิปนำกันบ่อย สองหลานเนาะทุกคน เพราะว่ามื้อนี้จะตื่นเต้นกว่ามื้อปกติเนาะ เพราะว่าเป็นจั่งใด
โอ้ย สิได้ไปหลิ้น
สิได้ไปหลิ้น
ไปเที่ยว
หรือว่าสิได้ไปเที่ยวนั่นเองเนาะทุกคน เพราะว่าตั้งแต่มาอยู่ประเทศไทยจักเดือนแล้วนะ
ได้ 3-4 เดือนแล้ว ก็เลยอยาก
แม่น บ่ทันได้ไปจักเทื่อเนาะ
จ้า
แม่น
ก็เลยสิอยากไปหลิ้น ตื่นเต้นมากเลย
ตามคำขอนะทุกคน แพรวาจัดให้ตามคำขอ FC เนาะ ว่าเพิ่นบอกว่าแพรวาว่างๆ กะพาหลานไปเที่ยวแหน่เด้อเนาะ หลานมาหาก็อยู่แต่ในห้อง จักหน่อยหลานสิเบื่อ แพรวาก็เลยจัดไปนะทุกคน ตามคำขอ FC แต่ก่อนที่จะไปเที่ยวเนาะ EP นี้ก็สิมาขอสัมภาษณ์หลานก่อนเนาะว่า เป็นจั่งใด ทันได้ไปยังตื่นเต้นบ่ <laughs> หยังต่างๆ
ตื่นเต้น ตื่นเต้นที่สุดในโลกเลย แบบ <laughs> ช่วงนี้ยัง
ตื่นเต้นจริงๆ ทุกคน เอากระเป๋าเสื้อผ้ามา ได้แต่กระเป๋าเสื้อผ้าจักแม่นอยู่ไส หอบกระเป๋าเสื้อผ้ามาทุกคน แพรวาไปถ่าเอาอยู่หน้าบ้านเนาะ ไปถ่าเอาในรถแท็กซี่นะทุกคน เพราะว่าเพิ่นนั่งแท็กซี่มา นั่งแท็กซี่มาก็มาหลายเทื่อแล้วเนาะ แต่ก็ยังมาผิดๆ ถูกๆ นะทุกคน เพราะว่านอนในรถพี่น้องเอ้ย เลิกงานแล้วก็อาบน้ำก็เลยมาหาแพรวาเนาะ ก็เลยนอนในรถ เพิ่นบอกว่าอยากนอน เพิ่นว่า ก็เลยแบบมา ที่จริงก็อยากให้มาวันอาทิตย์เนาะ แต่ย้านเพิ่นเมื่อยนะพี่น้องเนาะ แป๊บนึงเขามาเนาะ พอดีว่าน้องโทรมาหาเนาะจ้าทุกคนเนาะ ก็เลยบอกเพิ่นว่าเพิ่นก็ตื่นเต้นนะทุกคนเนาะ ก็เลยสิพาไป เพราะว่าหนึ่งหาแพรวาก็เป็นห่วงนะทุกคนเนาะ เพราะว่าเพิ่นนั่งรถมา เพิ่นง่วงนอนเนาะ นอน แล้วเพิ่นก็หลับ ก็เลยแบบอยากให้มา แต่ก็โทรคุยกันอยู่เนาะ
จ้ะ
วิดีโอคอลคุยกันนะทุกคน ก็เลยแบบวันนี้ อยากไปเที่ยวไสอีหล่า อ้าว ทุกคนเข้าเรื่องเลยว่า เพิ่นอยากไปเที่ยวไส ไปเที่ยวไสมื้ออื่น อยากไปไส บ่อนที่คิดว่าในประเทศไทยนี่อยากเที่ยวบ่อนใด
เฮ้ย ทุกอย่างแบบในประเทศไทยอยากไปหมดทุกอย่าง แต่ว่า
<laughs> ตายแล้วพี่น้องเอ้ย หยุดงานมื้อเดียวสิพาไปคุ้มอยู่บ่ ถ้าบ่คุ้มมื้ออื่นนี่ ถ้าบ่คุ้มมื้อรอบนี้ก็เป็นรอบหน้าเนาะ แต่รอบนี้นี่มีแผนการว่าสิไปครับ สิไปเที่ยวไสเนาะทุกคน เดี๋ยวก็ฝากพ่อแม่พี่น้อง FC เนาะ ติดตามรับชมรับฟังไปเรื่อยๆ เนาะ ว่าแพรวาสิพาหลานไปเที่ยวไส มีหลานแล้วก็มีน้องนำเนาะทุกคน แล้วก็มีหมู่ มีเซอร์ไพรส์นำนะทุกคน เซอร์ไพรส์เนาะว่าสิไปพ้อผู้ใดก่อน แต่ว่าอยากไปเอาแบบจริงๆ จังๆ ว่าบ่อนที่อยากไป สมมุติว่าเฮาจะไปไหว้พระอยู่วัดนี่ อยากไปวัดใดมากที่สุดในประเทศไทย
วัดแบบใหญ่ๆ แบบ
ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยคือวัด รู้จักบ่
วัด
ພີ່ນ້ອງ FC นะ ຊ່ວຍຄອມເມັນບອກນ້ອງແພວາແດ່ເນາະວ່າ ແນະນຳໃຫ້ພາກັນໄປວັດໃດທີ່ໃຫຍ່ທີ່ສຸດໃນປະເທດໄທເນາະ ເພາະວ່າເພິ່ນຢາກໄປນະ ທີ່ຄິດວ່າເຫັນໃນທີວີ ເຫັນໃນໂທລະທັດ ຫຼືເຫັນຫຍັງ
นั่นแหละ แบบ
ຢາກໄປ
ใหญ่มาก แบบอยากไป
ທີ່ໃກ້ກັບແມ່ນ້ຳເຈົ້າພະຍາຫັ້ນບໍ?
ใช่ค่ะ
ທີ່ວ່າໃຫຍ່ໆ ທີ່ແບບສູງໆຫັ້ນ ເຈດີສູງໆ ທີ່ໃກ້ກັບແມ່ນ້ຳເຈົ້າພະຍາຫັ້ນບໍ?
ใช่ค่ะ
ຢາກໄປບ່ອນຫັ້ນບໍ?
ใช่
ແຕ່ບໍ່ຮູ້ວ່າເປັນວັດອີ່ຫຍັງ.
ใช่ค่ะ อยากไปมากที่สุดในโลกเลย แบบ
อยากไป
แบบตื่นเต้นมากเลยค่ะ
ໄປໃສ່ຊຸດໄທບໍ?
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
ตื่นเต้น ตอนเนี้ยหนูไม่ทันได้ไปนะ เดี๋ยวเนี้ยหนูก็ตื่นเต้น หนูจะนอนไม่หลับแล้ว
ແມ່ນທຸກຄົນ ເພາະວ່າອາທິດທີ່ແລ້ວເນາະ ຈ້ະ ອາທິດທີ່ແລ້ວມາຫາແພວາເນາະທຸກຄົນ ແພວາກໍເລີຍບອກວ່າ ດຽວອາທິດໜ້າມາອີກເດີ ດຽວອັນນັ້ນອາຊິພາໄປທ່ຽວ. ອຸ້ຍ ອີ່ຫຼີບໍ່ ອີ່ຫຼີບໍ່ເນາະທຸກຄົນ ເພິ່ນຖາມວ່າແມ່ນບໍ່ ແມ່ນບໍ່ ແທ້ບໍ່ ແທ້ບໍ່ ແພວາໂອເຄ ດຽວຊິພາໄປ ເພາະວ່າຕັ້ງແຕ່ມາເນາະທຸກຄົນ ກໍຫຼານມາຫາຫຼາຍເທື່ອເນາະ ຈ້ະ ຈົນບໍ່ທັນໄດ້ພາກັນໄປທ່ຽວໃສເນາະ ກໍເລີຍແບບ ກໍເລີຍພາໄປດີກວ່າ ແລະອີກຢ່າງນ້ອງກໍຂຶ້ນມານຳນະທຸກຄົນເນາະ ນ້ອງທີ່ເປັນລູກພີ່ລູກນ້ອງກັນນະທຸກຄົນ ນ້ອງກໍຂຶ້ນມາທ່ຽວ ກໍເລີຍຊິພາກັນໄປ ນັ້ນແຫຼະ ແຕ່ຍັງບໍ່ຮູ້ເລີຍ ມີແຜນ ຍັງບໍ່ທັນໄດ້ຮູ້ເລີຍວ່າມີແຜນຊິໄປທ່ຽວໃສ ແຕ່ຢາກຈະພາເພິ່ນໄປເນາະທຸກຄົນ ໄປເລາະເປີດຫູເປີດຕາເບິ່ງ ແລ້ວຖ້າມີໂອກາດນະທຸກຄົນ ຖ້າມີເງິນແດ່ຈັກໜ່ອຍໃນກະເປົານະທຸກຄົນ ເພາະວ່າເງິນເດືອນອອກແລ້ວເດ້ພີ່ນ້ອງ <laughs> ຊິໄປ ອາດຊິໄດ້ໃສ່ຊຸດໄທເນາະ ດຽວເຮົາກໍຝາກຕິດຕາມຕໍ່ໄປເນາະວ່າຊິເປັນຈັ່ງໃດ. ແຕ່ຄືກ່ອນອື່ນນະ ແພວາມັກທີ່ສຸດນະ ຢາກໄປທີ່ສຸດເນາະ ໂດຍສ່ວນຕົວຄ່ະ ຄືຢາກໄປທ່ຽວບ່ອນທີ່ມັນມີສວນດອກໄມ້ເນາະ ໄປຖ່າຍຮູບງາມໆເນາະ ສວນດອກໄມ້ທີ່ທຳມະຊາດນະ ຢາກໄປບໍ່?
อยากไป
ຢາກນັ່ງລົດໄຟຟ້າບໍ່?
อยากนั่ง
ເຄີຍນັ່ງຈັກເທື່ອລະລົດໄຟຟ້າ?
ບໍ່ເຄີຍ แต่ว่านั่นแหละ
ເຮົາບໍ່ເຄີຍນັ່ງເລີຍເນາະ.
ไม่เคย
ເອີ ຈິງ ເຄີຍນັ່ງລົດໄຟຟ້າບໍ່?
ບໍ່ເຄີຍ ໄຟຟ້າແບບ
<laughs> ເຄີຍບໍ່?
ແບບ
ລົດໄຟຟ້າໄງ ທີ່ບໍ່ມີຄົນຂັບມາ.
ບໍ່ເຄີຍ.
ລົດໄຟຟ້າທີ່ແບບວ່າມັນຢູ່ເທິງຂ້າງບົນນະ ບໍ່ແມ່ນຢູ່ຂ້າງລ່າງ.
ไม่ หนูไม่เคย
ໂອ້ຍ
จริง
ເອີ ແມ່ນເນາະ ບໍ່ເຄີຍໄປຈັກເທື່ອເນາະ.
ຈ້ະ.
ແມ່ນພີ່ນ້ອງ ດຽວມື້ອື່ນນີ້ຊິພານັ່ງລົດໄຟຟ້າດີບໍ່ເນາະທຸກຄົນ ກໍຕິດຕາມຕອນຕໍ່ໄປ. ເອີ ຄືແມ່ນ ແມ່ນ ແມ່ນ ເວົ້າຖືກເນາະວ່າແພວາບໍ່ເຄີຍພານ້ອງດາວັນນະທຸກຄົນ ໄປທ່ຽວຈັກເທື່ອ ແລ້ວກໍບໍ່ທັນໄດ້ເຄີຍໄປນັ່ງລົດໄຟຟ້າຈັກເທື່ອເນາະ.
ຈ້ະ.
ຕັ້ງແຕ່ເຮົາມາເນາະ ເພາະວ່າເຮົາຈຶ່ງບໍ່ທັນໄດ້ໄປທ່ຽວນຳກັນເນາະ.
ຈົນບໍ່ໄດ້
ແມ່ນ ຈ້ະ ຫຼານມາຫານີ້ປະມານສາມເທື່ອແລ້ວນະທຸກຄົນ ແຕ່ສຸດທ້າຍແພວາກະສາມສີ່ເທື່ອເນາະນາງເນາະ.
ຈ້ະ.
ສີ່ເທື່ອນີ້ລະທຸກຄົນ ມາກໍມີແຕ່ມາຢູ່ແຕ່ໃນຫ້ອງ มาอยู่แต่ในห้อง แล้วก็อาทิตย์ที่แล้วมาก็แพรวาก็ไปเฮ็ดงานเนาะทุกคน พอกลับมาจากเฮ็ดงานแล้วก็พากันมานั่งเว้ากันหลิ้นนำกันนิดๆหน่อยๆเนาะ ก็เลยแบบ แต่แยกย้ายกันกลับ แต่ว่าครั้งนี้หั้น อาทิตย์นี้คือตั้งใจให้เพิ่นมาหาโดยเฉพาะ เพราะว่าอยากจะพาไปเที่ยว พาไปเปิดหูเปิดตา เพราะว่ามาก็เมื่อยเนาะ เฮ็ดงาน จ้ะ จะเก็บเงินส่งฝากเมือบ้านนะทุกคน จ้ะ ก็เลยแบบอยากพาไปเปิดหูเปิดตาแหน่เนาะ ก็ต้องขอขอบคุณเนาะ FC นำที่เพิ่นแนะนำเนาะ ที่คอมเมนต์บอกแพรวา <laughs> เตือนสติว่าหลานมาหาก็พาหลานไปเที่ยวแหน่ เปิดหูเปิดตาแหน่น้องแพรวา หลานจั่งสิบ่ได้เบื่อเนาะ น้องๆจั่งสิบ่ได้เบื่อเนาะ อีกอย่างแพรวาก็อยากจะได้มีเวลาแบบไปเที่ยวนำเนาะ ตั้งแต่ช่วงสงกรานต์เนาะ ที่เฮาขึ้นมาเนาะ หลังสงกรานต์อะ ก็บ่ได้ไปเที่ยวไสเลยนะทุกคน นี่แหละ เดี๋ยวมื้ออื่นจะแต่งตัวงามๆนะทุกคน อยากฮู้ว่างามขนาดใดก็ไปเบิ่งสถานที่ท่องเที่ยวนะคะ แพรวาฝากพี่น้อง FC เนาะทุกคน แนะนำแพรวานำเด้อว่าอยากให้แพรวาพาหลานไปเที่ยวบ่อนใดนะทุกคน คือแพรวานั้นอยากจะไปบ่อนที่เฮาอยากไปแบบ จ้ะ บ่อนที่แบบธรรมชาติเนาะนางเนาะ
จ้ะ
ธรรมชาติแล้วก็มีสวนดอกไม้ มีสวนดอกไม้แล้วก็เป็นแบบว่าดอกไม้สวยๆงามๆเนาะทุกคน ไปถ่ายรูปแบบเซลฟี่กันแบบในมุมที่น่ารักน่ารักอะ แต่ว่าส่วนในห้างในหยังอะ คือแพรวาก็บ่ค่อยมักย่างห้างปานใดเนาะทุกคน เพราะว่าในห้างมันก็บ่ค่อยเหมาะกับเฮาเนาะ
จ้ะ
เพราะว่าเฮาเป็นคนสายลุยเนาะทุกคน บ่แม่นเป็นคนสายที่แบบว่าฮ้อนๆ ขี้ฮ้อนเนาะ เป็นคนแบบสายลุยเนาะทุกคน เพราะว่าในห้างนี่แพรวาก็ฮู้จักอยู่ เพราะว่าเฮาสามารถนั่งรถไฟฟ้าไปได้ ในห้างนี่ก็คือไปเซ็นทรัลเวสเกตเนาะทุกคน ก็ไปได้อยู่ แต่ว่าส่วนหลายเฮาอยากไปเที่ยวบนธรรมชาติเนาะ แล้วก็สิ่งสำคัญคือหลานเพิ่นอยากไปเนาะทุกคน หรือว่าน้องตะวันเพิ่นอยากไปก็คืออยากไปบ่อนใดนะนาง มีพระ
มีพระ
สูงๆ บ่ เจดีย์สูงๆ แล้วก็ติดกับแม่น้ำบ่
จ้ะ
อ๋อ วัดอรุณ
อ๋อ
ที่เขานั่งเรือข้ามฟากไป แล้วก็มีแบบใส่ชุดไทยสวยๆ นั่นแหละ
เออ นั่นแหละหนู
วัดอรุณอยากไปบ่
อยากไปมาก
โอ้ย ทุกคน <laughs> แพรวาไปหลายเทื่อแล้ว แพรวาอาจจะมีโอกาสเนาะ อาจสิได้พาหลานไปนะทุกคน เฮาก็ฝากติดตามกันต่อไปเนาะ นั่นว่าความปรารถนาของเพิ่นจะสมหวังหรือบ่ อยากไปวัดอรุณ
จ้ะ
อันนั้น วัดพระแก้วเด้ ที่ว่าใหญ่ที่สุดในประเทศไทยอะมั้ง สนามหลวง
หนูอยากไปทุกที่ที่แบบว่า
สถานที่ใหญ่ๆ
ใช่ค่ะ
ที่คนไทยนิยมหรือว่าคนไทยนับถือ
ใช่ค่ะ หนูอยากไปจริงๆ
แม่น
แต่หนูไม่เคยไปเนี่ยแหละ หนูจริงตื่นเต้นมากแบบ
<laughs> เลิกงานแล้วก็มาเลยนะทุกคน รีบอาบน้ำแล้วก็มา อันนี้คือหน้าสดเลยนะคะทุกคน หน้าสดๆเลยจ้า <laughs> หน้าสดเลยพี่น้องเอ้ย หน้าตาแบบอยากนอนเนาะ แบบเพิ่นว่าอยากนอนมากๆ หน้าสดเลย ยังไม่ได้ทาอะไร สามารถลูบได้ จับได้
แบบ
โอเคเด้อจ้ะ
หน้าสดจริง
แต่ปากไม่สดนะคะ <laughs> อันนี้คือเพราะว่าหน้าเราจืดมากเนาะ เราไม่ได้ทาอะไรเนาะ
จ้ะ
เราก็เลยแค่ทาลิปสติกแค่นั้นเองนะทุกคน เพราะว่าทั้งวันเราไม่ได้ทาอะไร ไม่ได้ทาครีม ไม่ได้ทาอะไรเลย หน้าสดกัน โอเคเนาะทุกคนเนาะ EP นี้แพรวาก็ขอจบเพียงนี้เนาะ สัมภาษณ์ความตื่นเต้นของหลานนิดนึงเนาะ ว่าเพิ่นอยากไปเที่ยวไส ในเมื่อว่าแพรวาชวนสิพาไปเที่ยว แพรวาก็สัมภาษณ์หลานว่าหลานอยากไปเที่ยวไสนั่นเอง ก็ได้คำตอบแล้วทุกคน เพิ่นอยากจะไปวัดที่ดังๆ ที่พ่อแม่พี่น้องชาวไทยเนาะทุกคน เพิ่นนับถือเนาะ แล้วก็เคารพบูชาเนาะ ก็คือสนามหลวง ตรงท้องสนามหลวงเลยเนาะเอ๋ย
จ้ะ
คือเพิ่นเคารพบูชาที่ต้องไปถึงให้ได้ในช่วงเทศกาลใด ก็คือเป็นที่ที่หนึ่งสุดๆ เลยที่นักท่องเที่ยวชาวไทยและชาวต่างชาตินิยมชมชอบมาก คือไม่ใช่นิยมชมชอบ แต่เป็นที่ที่หนึ่งที่เคารพบูชา
ใช่ค่ะ
สุดอันดับหนึ่งของประเทศไทย
ใช่
เฮาต้องไปมื้ออื่นนะคะทุกคน ขอให้น้องประสบความสำเร็จ แพรวาจะพาไปให้ได้ <laughs> ดีใจขนาด โอ้ย ไม่ต้องกอดขาก็ได้ทุกคน กอดขาแพรวาไว้เนี่ย โอ้ย โอเคเด้อพี่น้องเนาะ EP นี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ เห็นความดีใจของหลานแล้วแพรวานี่ใจดำบ่ได้นะทุกคนนะคะ จะพยายามพาไปให้ได้เนาะ โอเคนะคะ ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังแรงใจให้แพรวาและกับหลานนำเด้อเนาะ เดี๋ยวน้องๆ มื้ออื่นก็ค่อยเจอกันอีกทีนะคะ ค่อยติดตามกันต่อไปว่าแพรวาจะพาน้องไปเที่ยวไหน จะพาหลานๆ ไปเที่ยวที่ไหนเนาะทุกคน ขอบคุณสำหรับกำลังใจ ขอบคุณทุกคอมเมนต์ ขอบคุณทุกการดูโฆษณา แล้วก็ขอบคุณทุกการติดตามรับชมรับฟังเด้อจ้า ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดซับสไครบ์ให้ด้วยเด้อจ้า ไปแล้ว สวัสดีค่ะ